สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจ้าสัวน้อย Angpao นะคะ จะมารีวิวการทำส้มตำปาปายาป๊อกป๊อกจ้า signature ของเราก็คือเส้นมะละกอสับนะคะ ถั่วฝักยาว กระเทียม มะนาว มะเขือเทศ พริก กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเราล้างเสร็จแล้วแล้วก็จะคั่วด้วยก็ได้นะคะ เพื่อความหอมนะ อันนี้เป็นน้ำน้ำตาลปิ๊บ น้ำมะขามเปียกเราต้มเรียบร้อยแล้วต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลา มีแค่นี้เองนะ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนผสมของการทำส้มตำวันนี้ค่ะ กระเทียมมา ถั่วฝักยาวมา มะเขือเทศมา โอเค กุ้งแห้งมา พริกมา น้ำตาลปิ๊บมา น้ำปลามา มะนาวมา เส้นมา น้ำมะขามมา จานมา